ก็สวัสดีนะครับผมอยู่ผมแหละแคะแซะแงะแล้วก็อยู่กับหน้างานช่างพรนะครับ วันนี้นะครับช่างพรนะครับ ได้ทำการขุดหลุมแล้ว ช่างพร
ครับ
ขุดหลุมนี่ความกว้างเท่าไหร่ครับ
กว้างเมตรสามสิบครับ
เมตรสามสิบนี่คือวงบ่อใช่ไหมครับ
บ่อเมตรยี่สิบครับ
วงบ่อเมตรยี่สิบอ๋อขุดเมตรยี่สิบไม่ได้บ่อมันจะลงไม่ได้นะ
ใช่ครับ
นี่นะครับก็อันนี้นะครับเป็นความรู้นะครับ อันนี้คือมีสองเบ้าใช่ไหม
ใช่ครับ
สองเบ้าเบ้าละเบ้าละกี่วงครับ
สี่วงครับ
สี่วงความลึกจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ช่าง
ประมาณเมตร เมตรสามสิบ
เมตรสามสิบเมตรห้าสิบก็ได้นะ
ได้ครับได้
อันนี้นะครับผมเห็นมีสองท่อนะครับอ่าบางคนอาจไม่รู้นะครับว่าท่ออันนี้คือท่อท่อถ่ายนะครับ
ก็ถ่ายครับ
อ่าท่อถ่ายอันนั้นคือท่ออาบน้ำนะ ท่ออาบน้ำกับท่อถ่ายมันลงที่เดียวกันได้ไหมช่าง ฮะ ลงที่เดียวกันไม่ได้ทำไมท่อมาอยู่ที่เดียวกัน
เพราะว่าท่อมันอยู่คนละช่วงกันครับเพราะว่า
อยู่ หมายความว่า
ท่ออาบจะปล่อยไปข้างนอกเลย
อ๋อท่อโน้นไม่ได้ลงตรงนี้
ให้ลงตรงนี้
แต่ยังไม่ได้ต่อออกไปโน่น
ใช่
โอเคนะครับก็คือท่ออาบนะครับอันโน้นนะครับท่ออาบน้ำอ่าอันนี้ก็คือท่อถ่ายนะครับก็จะลงสองสองวงสองที่เนี่ยนะ
ใช่ครับ
นี่นะครับก็ขุดกว้างมากๆเลยขุดเป็นเหลี่ยมเลยนะช่างนะ
เหลี่ยมเลยครับ
ทำไมถึงขุดเป็นเหลี่ยมเพราะผมเห็นเขาขุดเป็นกลมกันนะ
เพราะว่ามันติดกันเลยขุดเป็นเหลี่ยมไปเลย
เหลี่ยมมันง่ายกว่านะ
ง่ายกว่ากลม
ง่ายกว่าแล้วก็ระบายการระบายนะครับถ้าเราขุดกว้างกว่านะครับเอ่อส้วมของเราเนี่ยเป็นส้วมซึมนะช่างนะ
ใช่ครับ
มันก็จะซึมได้ตามวงบ่อนะไม่ไม่เหมือนถังแซกนะถังแซกมันซึมออกไม่ได้
ไม่ได้
นะครับผมก็อันนี้นะครับเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยแหละนะครับแคะแซะแงะเอามาฝากกันละกันวิธีการขุดส้วมขุดวงส้วมนะครับก็ ขุดโดยไม่เหนื่อยขุดยังไงนะครับก็ใช้คนอื่นขุดนะช่างนะ <laughs> นะครับอันนี้นะครับช่างพร
ครับ
ฝากเบอร์โทรให้หน่อย
ศูนย์แปดแปด สี่สองหก สี่สองเก้าเจ็ดครับ
นี่นะครับผมก็เป็นเบอร์ของช่างพรนะครับใครสนใจอยากจะซ่อมบ้านสร้างบ้านหรือบ้านหรือว่าจะขุดส้วมแบบนี้ก็รับนะช่างนะ
รับหมดครับ
ต่อเติมได้หมดนะ
ได้หมดครับ
เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยแคะแซะแงะเอามาฝากเห็นว่าดีมีประโยชน์ยังไงก็อย่าลืมช่วยกด subscribe กดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
แคะแซะแงะมีสิ่งดีให้ดู เปิด YouTube มีความรู้ตั้งมากมาย งาน ดี ไอ วาย งานบานหลากหลาย จะทำอะไรดูได้แล้วทำตาม ดูช่องพี่แกะพี่ก็จะแซะพี่ก็จะแงะ เปิด Subscribe ติดตามไว้นะพวกเรา จะฉาบจะเทจะมุงหลังคาจะก่อเสา มาดูมาดูมาดูกันนะ ช่องแคะแซะแงะ แคะแซะแงะ